โอ้ยโอ้ย น้องกั้นคอไปเลย โลล่าค่ะโลล่ารู้ไหมว่าทำอะไรอยู่คะเมื่อกี้
สวัสดีครับ
เห็นแล้ว
วันนี้มาปิกนิกข้างนอกครับพวกเรา
โอ้ย
ผมจะคานแล้วนะครับผมจะคานให้ดูครับ
กันยังครับ โอ้ ข้างหลังตอนชิว ตอนชิว โอ้โห ดูท่า ดูท่าสิ โลล่าหา สบายไปนะลูกนะ อ๋ออากาศดี
พี่ก้าทำไมมันถอยหลังนะลูกจะตกเสือแล้วเขาคานขึ้นหน้ากัน
พี่ก็ขา ครึ่งหนึ่งมาอยู่ ข้างนอกไปแล้ว ขาเนี่ยขาไงคะ ขาไงคะ ขาไงคะ ขาไงคะชื่อชื่อค่ะ ชื่อชื่อค่ะ อ๋อ ข้างหลังข้างหลังทำอะไรกันอยู่ครับ ข้างหลังทำอะไรกันอยู่ครับ ข้างหลังทำอะไรกันอยู่ครับ
ไปลูก ไป
ไป
เฮ้ย
ฮึบ
โอ้ย
อุ้ย เอาไป
จับยาจับยา
โอ้ยน้ำลาย เต็มเสื้อเลย
อืมโอ้โห ชีวิตมันจะสบายขนาดนี้
อุ้ย
ลูก
จะไปถีบหน้าพี่ลูก
นะ
จะไปถีบหน้าพี่ลูก ได้ละ นั่นแหละ นั่นแหละ นวดนะนวด Hey, hello, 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 hello ขาลูกขาขาหนู ย่าลูก ย่าดึงได้ ทำไมทำได้ไง จักรจีอะจักร โอ้ยอากาศดี
ไม่อยากจับก็อยากจับ
อุ้ยอุ้ยทำไมตัวสั่น อะไรก็ตัวสั่นอย่างเงี้ย